วันนี้เป็นวันจันทร์ครับ ที่ 31 กรกฎาคม 2566 ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 8 หลัง ปีเถาะ ซึ่งเป็นวันที่ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวัน อาสาฬหบูชา วันพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา <coughs> และเราก็จะได้มี งานหลายงาน โดยเฉพาะแล้ว <coughs> งานเผยแผ่ ภายในวัดภายนอกวัด เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร แต่ถ้าจะให้พูดครบจริงๆก็ตั้งแต่เรื่องการปกครอง การปกครองแล้วก็การศึกษา การเผยแผ่ภายในวัด และภายนอกวัด และ การสาธารณูปการ ทั้งหมดนี้ เรียกว่าการคณะสงฆ์ การคณะสงฆ์ทั้งหมดนี้ ก็ต้องเป็นไปตามพระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เพราะฉะนั้น วันนี้ นอกจากอื่นๆแล้วเราจะได้ปรึกษาหารือกัน <coughs> จึงได้เจริญพรทางแม่ชีมาฟังด้วย เพราะว่าแม่ชีก็ถือว่า มีความสำคัญ ในการพระศาสนามาก ถ้าขาดแม่ชีแล้วเสมือนว่าอยู่ลำบาก เพราะแม่ชีนี้ ดูแลเรื่องอาหาร ที่ญาติโยมนำมาถวายบ้าง แล้วก็ทำอยู่ที่ภายในวัดของเราบ้าง เหมือนพระมหาวีรยุทธ์ ปรารภให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังเมื่อเช้า สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงตาก็ไปอยู่ ไม่นาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านดูแล เรื่องอาหารนี่อันดับหนึ่ง เอาใจใส่ดูแล และ ท่านจะเดินดู ในบางครั้งบางคราวบางโอกาส <coughs> สมัยก่อนวัดพิชโสภาราม ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารที่หลวงตาไปเนี่ยหลวงตาจนไม่มีอะไรจะฉันเลย นอกจากข้าว เพราะเป็นของแสลงหลวงตาทั้งหมด พาข้าวพาหนึ่งเล็กๆครับ ผ้าขาวสังกะสี ถ้วยใส่4ใบครับ แล้วก็ตรงกลางมีอีกถ้วยหนึ่งเป็น5สำหรับแจว นอกนั้นก็มี ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะเต็มถ้วยครับครึ่งถ้วยค่อนถ้วย ประมาณนั้น จนหลวงตาได้ขอ เมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอเกลือ หลวงพ่อท่านก็เลยถามความจำเป็นของหลวงตาว่าเป็นเพราะเหตุอันใดเนาะจึงขอเกลือ หลวงตาก็กราบเรียนท่านกระผมเป็นคนโรคเยอะ เป็นโรคภูมิแพ้ อาหารก็ดีดีแต่ฉัน ไม่ค่อยจะได้ครับผม เพราะฉะนั้นจึงขอถ้าพอเป็นไปได้จะขอเกลือ เอามาไว้ฉันกับข้าว หลวงตาขออย่างนี้เลย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็เลย ให้ทำ มาถวายหลวงตา <coughs> ให้โยมเอามาถวาย ตำเกลือดีๆแล้วเอาแจวใส่จังหน่อยหมกพริกใส่จังหน่อยแล้วคลุกเข้าใส่กัน โยมพ่อแดงเพิ่นไปถวาย มัคคทายกวัด <coughs> เมื่อไป ถึงท่านก็เลย ยกเกลือนะ ใส่ขวดกาแฟฝาดำๆสมัยก่อน ถวายหลวงตาท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะเหตุอันใด จึงได้ขอเกลือมา ก็เลยพูดให้โยมฟัง จากนั้นโยมก็เลยทำอาหารเจมาถวายทุกวันทุกวัน หลวงตาก็เลยไม่ค่อยสบายใจ เวลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาส่งสอบอารมณ์ ส่งอารมณ์ท่านมันก็มีความคิดอันหนึ่งว่าเราไม่น่าจะพูดให้โยมฟังเลย เมื่อพูดให้โยมฟังโยมเขาก็เลยทำอาหาร ที่ไม่แสลงมาถวาย อาหารเจ ก็เลยกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลย บอกว่า บุญไผบุญมั่นดอกเด้อพะนะ ก็เลยจบกัน เพราะฉะนั้นเรื่องแม่ชี โรงครัวนี่มันจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าพระเจ้าพระสงฆ์เราอยู่ด้วยกันเยอะๆอย่างทุกวันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงได้เจริญพรทางแม่ชี มาฟังด้วยสักนิด ถามแม่ชีจังหน่อยสู่ไหวบอ สู่ไหวบอ สู่ไหวบอ <laughs> เนาะ อันนี้เรื่องใหญ่ ครับเพราะเรื่องปากเรื่องท้องนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อันดับหนึ่งครับ ใน กิจทั้งหลายทั้งปวงนั้นเรื่องอาหารเป็นอันดับหนึ่ง สรุปว่าแม่ชีพอไหวอยู่นอ ขันไหวกับหลวงตาในนามคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนา คณะสงฆ์ให้สาธุพร้อมกันเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้อนุโมทนาบุญกับแม่ชี แล้วก็ปีนี้ ก็มีการ <coughs> ส่งครูบาอาจารย์ไป ในที่ต่างๆที่ท่านจำเป็นท่านมาขอ มีอยู่4ที่ครับ ทางวัดใหม่สันติสุข ท่านขอ4รูปหรือ5รูป ก็ให้ท่านไป4รูปครับ พอปีนี้หลวงพ่อสุทัศน์ หลวงตาสุทัศน์ วัดสวนส้ม ท่านมาเข้า ปริวาสกรรมครับ ท่านก็เลยอยาก จะได้ทางวัดบ้านกระบอกเราไปโปกกรรม และเมื่อโปกกรรมเสร็จแล้วก็จำพรรษาที่วัดใหม่สันติสุขต่อครับ เพิ่งเริ่มปีนี้ครับ หลังจากออกพรรษาแล้วท่านก็จะมาเข้าปริวาสกรรมอีก ก็โปกกรรมจนกว่างานจะเสร็จ เสร็จแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกฐินอะไรต่างๆเสร็จแล้วค่อยกลับ ครับก็มี หลวงปู่ช่วยที่เคยไปครับหลวงปู่ประสงค์ แล้วก็หลวงพ่อตุ้ม แล้วก็พระยักษ์ครับ แล้วก็ญาติโยมก็มาขออีกทาง บ้านเหล่าขวาว วัดบ้านครับนั่นก็พ่อใหญ่ปีครับที่เคยมาทำบุญเป็นประจำประจำโยมอยากถวายผ้ากฐินอยากให้ พระได้อานิสงส์กฐิน ท่านก็เลยมาขอพระ เดี๋ยวนี้มีอยู่2 รูป ก็เลยจัดให้ พระอาจารย์ศรีพรครับ อภิปุณโญครับ เด้อ แล้วก็ หลวงปู่ลี ครับแล้วก็หลวงปู่พรหลวงพ่อพร3 รูปครับ พรุ่งนี้เช้าเด้อประมาณตี 5ครึ่งครึ่งหน่อยๆนั่นแหละหรือครึ่งนั่นแหละ ท่านจะมารับตอนแต่เช้าไปฉันเช้าแล้วก็อยู่จำพรรษาต่อเลย เด้อ พระอาจารย์ศรีพรไปเผยแผ่พระศาสนา หลวงพ่อหลวงปู่ลีหลวงพ่อพรครับ อันนี้ไปบ้านเหล่าขวาวไปอยู่กับพระครู วัดบ้านครับ และอีก2 รูปครับก็เลยนิมนต์หลวงพ่อพงกฤษ คุณากโร ไปอยู่ วัดสว่างวนารามครับ ซึ่งมันเป็นบ้าน ที่ญาติญาติอยู่หลวงตาก็เลยอยากให้ไปเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ไปเอื้อเฟื้อเกื้อกูลแรกๆท่านก็โอ้ย จะ ไปอยู่บ่อย่างต่างๆหลวงตาเลยบอกมันฟังว่า มันเป็นญาติบ้านญาติพี่น้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ท่านก็เลยตกลงไป แล้วก็หลวงพ่อแอดครับ สิริศักดิ์บ่ สุทธิศักดิ์เนาะ สิริปุญโญแม่นบ่ อีกรูปหนึ่งเป็นสองรูป พระอาจารย์น้อยมีแล้วอยู่สามรูป เนอะ ไปอีกสอง หลวงพ่อพงกิจ กับหลวงพ่อแอด จำเป็นอะไร ค่อยสัตตาหะมา ถ้าจำเป็นนะ เนอะอันนี้จึง แจ้งให้คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์ได้ทราบ รวมแล้วที่ ออกไปในพรรษาเนี่ยก็9 รูปพอดี ครับ นี่9 รูปพอดีออกไปเผยแผ่ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลญาติโยมด้วยเอื้อเฟื้อเกื้อกูลคณะสงฆ์ด้วย เพราะท่านจำเป็น อันนี้จึงขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วถึงกัน และที่สำคัญ วันนี้เด้อ อยากจะให้ทั้งผู้ใหม่ผู้เก่า ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องการปกครองการศึกษาอะไรต่างๆฟังพระพุทธเจ้าตรัสซะก่อน ให้มหาพงษ์พันธ์อ่าน นิมนต์ ที่หลวงตาขีดไว้ด้านหน้านั่นนะ อันนี้ตั้งใจฟังด้วยความเคารพในพระวินัย
ขอกราบพระคุณหลวงตา